รถติดแต่เช้าวันนี้มีโปรแกรมจะไปกินเฝอ เสร็จแล้วก็จะไปหาหมอตรวจสุขภาพ คงจะอยู่โรงพยาบาลทั้งวันนะวันเนี้ย ถึงเย็นมะ นี่เซฟเวย์ใหญ่เลยเนี่ย ไม่ได้มานานละ ของคงจะเยอะ รถเยอะแต่เช้าเลยวันนี้ หิวแล้วด้วยตอนนี้ นี่อากาศดีดี เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่ 95 นะพี่ ร้อนตับแตกเลยนะ ร้อนมาก อาทิตย์หน้าเนี่ยจะร้อนสุดๆ เซฟเวย์ นี่มอเซฟเวย์ มอใหญ่ตรงเนี้ย เส้นนี้รถเยอะ 10 โมงแล้วยังติดอยู่เลย นี่คนขับ คนขับป่วย คนขับเป็นหวัด เป็นไข้ คนป่วยกับคนป่วยพากันมาหาหมอ เดี๋ยวเราถึงร้านนั่นเราค่อยไปดูกัน ก็ยังติดอยู่นะ จอดตรงนี้ก่อนนะ โอ้ รถติดแต่เช้า 10 โมงรถยังติดอยู่เลยอะ ดูข้างหน้าสิ รถแน่นเลย ไฟเขียวแล้วก็ยังไปไม่ได้นะ เพราะข้างหน้าไม่มีที่ว่าง อ๋อ แดง ไปได้ จอดได้หน่อย ยาวเหยียดไปนู่นเลยรถ แบบไม่ขยับเขยื้อน ติดแบบขยับไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด โอ้ ไม่น่ามาเส้นนี้เลย เกือบจะถึงแล้ว เกือบจะถึงเป้าหมาย เราก็จะเลี้ยว เราก็ต้องไม่ต้องไปติดไงทีหลัง เลยไฟแดง เลยไฟแดงเนี่ยไป เราก็เลี้ยวเลย มันจะได้ไม่ต้องติด เลี้ยวเข้าอยู่ตรงซอกเนี่ย ตรงซอกเข้าซุปเปอร์น่ะ แล้วก็เลาะไปตรงนู้นก็ถึง รถเยอะมาก แล้วเราก็ถึงแล้ว ถึงเป้าหมายแล้ว เลี้ยวนี่เลย ไม่ต้องไปรถติดข้างหน้า เลี้ยวตรงนี้แหละ แล้วเราก็เลาะซุปเปอร์ไป แล้วก็เข้านี่ นี่แหละ เราก็เลาะตรงนี้ไป นี่ร้านแถวนี้ร้านอาหารเยอะ โอ้ยเคยมาซื้อหนังไก่ร้านนี้นี่ร้านฟิลิปปินส์ ไม่อร่อยเลย อ่ะกระเป๋าตก อันนี้ซุปเปอร์ อันนี้ซุปเปอร์อะไร อันนี้ก็ อันนี้มอเยอะ
จอดตรงนี้เลย
จากตรงนี้เหรอ อันนี้ไงร้านเฝอ
ออกง่ายเลย
เราก็จะถึงร้านเฝอแล้ว จอดตรงนี้สามีจอดตรงนี้ ติ๊งดักติ๊กดัก นู่นแหละร้านเฝอ นั่นใช่ปะ ชื่อร้านอะไรนะ เฝอวินนะ นู่นแหละเฝอวินนั่นน่ะหลังคาแดงๆนั่นแหละ มากินตั้งแต่มาอยู่อเมริกาใหม่ๆนะ5 ปีที่แล้ว แต่หายไปนานแล้วก็จะกลับมากินอีกนึกยังไงอยากกินเฝอ <laughs> ร้านนี้แหละสุดยอดของเฝออร่อยที่สุด อร่อยที่สุด ร้านนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
One เอา large or small?
เอา large
เอา large หน่อยหิว
เอา large มาเลยหิวตาลายไปหมดแล้ว พริกน้ำส้ม พริกน้ำส้มเนี้ยอร่อย number อะไรเรากิน number อะไร
ไปดูของยูกันจำไม่ได้ไม่ได้มานาน
เครื่องเฝอ
หนึ่งมั้ง
ร้านนี้อร่อยที่สุด
Number one.
Number one large ใช่ไหม
อืม
นี่ ราคา เนี่ย small large ห่างกัน75 เซน เอา large นั่นแหละ
Two number one.
Two number one what size small เหรอ
Large and water. เอาน้ำไหม You want water?
เราก็เสิร์ฟชาร้อน แก้เลี่ยนเนี่ย ก็กินไป ดื่มชา <laughs> พี่ต้องกินชาเยอะ เป็นหวัดไม่สบายสามีเป็นไข้ เมียก็มาหาหมอ เออดี แพทไม่ค่อยชอบกินชาเท่าไหร่ ก็มีผัก ขั้นแรกก็มีผักมาก่อน มะนาว ถั่วงอก ใบโหระพา พริก
บ้านเราก็ปลูก
พริก ใบโหระพา
นะ
อันเนี้ยแพงนะเนี่ย อันเนี้ย
บ้านเราปลูกนะ
ใบอะไรเนี่ย ผักชีไอหอมใบเลื่อยเนี่ยเขาเรียกอะไร
ไม่รู้ ภาษาอังกฤษไม่รู้
ชอบเรียกแต่ต้นหอมใบเลื่อย หอมใบเลื่อย แต่ไม่รู้ว่าเรียกอะไร หอมเปย์ เออ หอมเปย์ แต่หอมเปย์แหละ เราก็จะมีผักก่อน ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว
Thank you.
ก็จะมีน้ำมาให้ คนละหนึ่งแก้ว น้ำไปทางนี้ ก็น้ำไปทางนี้ คงซดน้ำร้อนๆคงจะชื่นใจ ระหว่าง วิวทิวทัศน์ข้างนอก ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว หิวแล้วตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วเตี๋ยว ชามใหญ่มาก The big one. Oh my god. Oh my god ใหญ่จริงๆใหญ่มาก ดูดิ กินกันเลย
กินได้แต่ต้องทาน
มันต้องกินร้อนๆแพทจะไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ดูนะ ถ่ายแค่นี้แหละ เดี๋ยวเวลากินแล้วจะ โซยเต็มที่ จะจบคลิปแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะ ทำให้ดู ชามใหญ่สุดๆอ่ะ ดูดิ เส้น จะใหญ่ไปไหน เราก็จะใส่พริกน้ำส้ม เดี๋ยวจะปรุงให้ดู พริกน้ำส้มเราก็ใส่ไป เพราะชามมันใหญ่ แล้วก็ใส่มะนาว โอ้มะนาวน้ำเยอะมาก เจิง เราก็จะใส่ทุกอย่าง ใส่ไป แล้วก็จะมี อันนี้เอาไว้จิ้ม อันนี้ไว้จิ้มเนื้อ อันนี้เราจะจิ้มเนื้อ เดี๋ยวซดน้ำซุปซะก่อนนะ ซดน้ำซุปให้ดู เอาละขอตัวกินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไม่มีตอนกิน บายบาย เจอกันคลิปหน้า เฝอน่ากินมาก กำลังร้อนๆ เดี๋ยวเส้นอืดหมด รีบกินก่อน กินมา10 นาทีแล้วยังไม่ยุบเลย มันใหญ่จริงๆอะ ใหญ่มาก สุดยอด สุดยอดเฝอ ใครจะไปกินหมด มาเป็นกำมังเลย เขาเรียกว่าเป็นโอ่ง อ่ะ กินต่อ โอ้ กินไม่หมดหรอกนะเนี่ย เยอะ ดิ หมู เออ ไม่ใช่เนื้อ เฝอมันก็ต้องเป็นเนื้อเนาะ เนื้อดู เส้นอีกเพียบเลยอะ ดูเส้นดิ เส้นอย่างนี้ตั้งเยอะอะ แพทเริ่มอิ่มแล้วดูดิ ชาม โอ้ my god เยอะมาก คิดว่าจะหมดไหม ไม่หมด สามีก็บอกไม่หมด นี่ก็บอกไม่หมด อิ่มแล้ว ได้แค่นี้แหละ เหลือเส้น เหลือเส้น เหลือน้ำ กินไม่หมดจริงมันเยอะ แต่เนื้อหมด ถั่วงอกหมด ผักหมด ผักนั่นก็หมด ไม่หมดแต่เส้น นู่นก็คงไม่หมดหรอก โอ้ อิ่มมาก นู่นเกือบหมด เขาสามารถกินหมดได้นะ แต่วันนี้เขาไม่สบาย เขาก็เลยกินไม่ค่อยหมด ใช่ไหม ปกติเขาก็จะกินหมดชามนั่นแหละ แต่นี่ไม่หมดหรอก นี่เหลือบาน แต่อร่อยนะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ อร่อย แต่มันเยอะไง ชอบมากินร้านนี้ อร่อยดี แต่มันเยอะ กินไม่หมด <laughs> แต่สั่งลาชนะ เมื่อกี้หิวตาลาย สั่งสมอซะก็ดี ไม่รู้เราความหิวเราไม่บรรยะบรรยางใคร เราต้องสั่งเยอะไว้ก่อน <laughs> อันนี้ไปจริงๆแล้ว <laughs> เฝอ กินเสร็จแล้วก็ต้องวางทิปไว้ <laughs> คนละ2เหรียญ 4เหรียญ เขารับเงินสด เดี๋ยววางทิปไว้ที่โต๊ะนี่แหละ 4เหรียญ วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเขาไม่เห็น 4 บาท